สวัสดีครับ สวัสดี FC สุขุมทุกคนครับ ลบมาพบมาพ้อเหมือนเดิมเช่นเคยทางช่อง YouTube Facebook Fanpage ครับ มื้อนี้บ่าวเอกมาพบพี่น้องคือเก่านะครับ ยามมื้อแลงครับมื้อนี้วันที่ 15 พฤษภาคมครับพี่น้อง พี่น้องครับ มื้ออื่นก็เป็นมื้อดีเนาะวันที่ 16 พฤษภาคมครับก็เป็นมื้อที่ หลายคนตั้งตารอคอยครับมีโชคมีลาภกันสู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่ง เมื่อวานนี้นะครับน้องอ๊ะอายเนาะไปทำการถ่าย MV อยู่ที่เกาะนาคีจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง ก็มีภาพบรรยากาศภาพสวยๆนะครับจากนางรำและก็น้องอ๊ะอายเนาะ ก็มีช่วงที่ น้องอ๊ะอายเนาะครับ ได้ไปขอ นะครับเรียกไป ก่อนจะทำ ถ่าย MV เนาะก็มีการไปขอ อะไรขออนุญาตหรือไปบวงสรวงเนาะครับเนาะแล้วก็ มีช่วงหนึ่งครับพี่น้องช่วงที่น้องอ๊ะอาย เคลื่อนว่าหยังเซียมซี่นะครับเซียมซี่ นะครับ น้องอ๊ะอายเนี่ยนะครับบอกว่าขอ3ตัว <laughs> ขอ3ตัวนะครับพี่น้อง แต่ว่าช่วงที่น้องเขย่าอยู่นั่นครับพี่น้องโอ้โห ได้ โตเด็ดอยู่ครับได้โตเด็ดอยู่พี่น้องแฟนคลับ FC ก็คงจะ เห็นอยู่นะครับ จะเห็นอยู่นะครับช่วงที่เพิ่นเซียมซี่เนาะ ก็ช่วงระหว่างนั้นนะครับเพิ่นก็ เขย่าครั้งแรกนะครับได้เลขนะครับเลขนี้ครับเลขนี้ครับเพิ่นว่าบ่ให้เว้าว่าซั่นว่านะครับ เลขนี้นะครับ เทื่อที่สองนะครับ ก็ได้เลข กลับกันครับพี่น้องกลับกันเลขตัวนี้อีกครับเนี่ยเบิ่งตัวนี้นะครับ แล้วเทื่อที่สามครับ เทื่อที่สามหนออายนะครับเขย่า นะครับลงหมดเลยครับบ่ได้พ่อตัว นะครับก็เว้ากันว่า ยานุเนาะเพิ่นก็ได้ทำพิธีนำอยู่หั่นก็เพิ่นว่าเพิ่นให้สองตัวนะครับที่จริงแล้วอายขอเขย่าสามรอบนะครับ แต่ได้เลขนะครับร่วมกันเป็นสองตัวนี้ครับพี่น้องอ่ะตัวที่สามก็ไปหาใส่เอาเองก็เป็นความหวังนะครับลุ้นกันทั้งประเทศแล้วครับแฟนคลับ FC นะครับเนาะ ผู้ใดมีโชคมีลาภ มันๆกันก็คงจะได้เฮกันทั้งประเทศแล้วนะครับก็ซึ่ง ช่วงการถ่ายทำเนาะกับพี่น้องเนาะก็มี สิ่ง เหลือเชื่ออยู่นะครับหลายๆอย่างด้วยกันเองนะครับเว้าแล้วก็ขนลุกไปตามๆกันครับพี่น้องซึ่งเกาะนาคีนะครับ หลายๆคนเองก็ยังบ่ทันได้ทราบ กับมื้อวานเองนะครับก็ได้ทราบแล้วว่าอยู่ทางพู้นครับอำเภอบ้านดุงนะครับ จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นทะเลสาบครับท่ามะนาว เป็นพื้นที่จำนวน 10,000 ไร่ครับพี่น้อง ซึ่งโอ้โหเป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่มหาศาลด้วยกันนะครับพี่น้องครับก็ซึ่งมีเกาะนาคีอยู่ตรงกลางแม่น้ำเลยครับพี่น้องเนาะก็เกิดจากการเรียกว่า เกิดจากการนิมิตเนาะครับนิมิตคือเพิ่นฝันว่ามีพระมาบอกว่าให้ไปบูรณะนะครับตรงนั้นเนาะเพิ่นก็ได้ไปสำรวจพอสำรวจแล้วนะครับเพิ่นก็ได้ทำการก่อสร้างขึ้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่าอัศจรรย์ใจอยู่นะครับพี่น้องเรื่องซึ่งเกาะนาคีนะครับด้านวันที่21นะครับกับพี่น้องแฟนคลับ FC ก็ไปให้กำลังใจนะครับซอยเสียซอยนะครับปันวิวซอยอีหลาอาอายนะครับวันที่21พฤษภาคมนี้นะครับก็ถือว่าเป็นฤกษ์ยามงามดีนะครับและก็ได้เสี่ยงโชคนะครับเพื่อพี่น้องกันอาจจะได้เฮกันทั่วประเทศนะครับในวันที่16พฤษภาคมนี้นะครับนี่ก็เป็นสิ่งดีๆนะครับที่ได้มาบอกต่อพี่น้องเนาะนะครับกับหวังว่าทุกคนก็คงจะมีโชคมีลาภกันสู่คนเนาะครับก็เป็นความหวังเล็กๆน้อยๆนะครับบ่ได้มาใบ้หวยเด้อครับพี่น้องแต่ว่าเป็นเรียกว่าเป็นการเสี่ยงโชคเนาะบ่ถือก็แล้วไปนะครับก็เอาไหมนะครับเป็นความหวังหลายๆคนนี่แหละครับพี่น้องเนาะเรื่องสิ่งที่เฮาแนมบ่เห็นนะครับก็บ่สามารถที่จะไปลบหลู่ได้เนาะก็เป็นความเชื่อระหว่างบุคคลนะครับพี่น้องเด้อนะครับก็ใช้วิจารณญาณนะในการรับชมหรือใช้วิจารณญาณในการคิดไตร่ตรองเบิ่งนะครับก็บ่าวเอก็ได้นำสาระดีๆนะครับมาฝากพี่น้องยามแลงๆมื้อนี้ครับวันที่15อากาศมื้อนี้ก็คงจะเย็นๆอยู่นะครับแต่ว่าฝนบ่ได้ตกทางพี่มันตกข้างเคียงครับพี่น้องการหลังจากที่เนาะอายไปทำการถ่าย MV เนาะก็จะมีพ่อจ๋านะครับบอสนกพงศกรนะครับเนาะแล้วก็มีน้องแป้งเสียงอีสานนะครับมาทำการแสดง MV นำโดยนกพงศกรนะครับเพิ่นก็ได้ทำการแสดงเป็นพระเอก MV แล้วก็น้องแป้งก็เป็นนางเอก MV นะครับน้องแป้งเสียงอีสานเนาะแล้วก็มีนางล่ำนะครับมาล่ำน้องอายก็เป็นผู้ร้องนะครับพี่น้องก็ถือว่าโอ้โหได้รับเสียงตอบรับจากแฟนคลับแฟนเพลงกันอย่างล้นหลามครับเมื่อวานนี้สิไปทำการถ่าย MV ก็ถือว่าโอ้โหน้องตอนนี้นะครับเป็นที่สนใจนะครับบ่ว่าจะเป็นสื่อทางด้านของโซเชียลเนาะบ่ว่าจะเป็น แอปแดงแอปน้ำเงินนะครับก็ไปลงข่าวกันบ่ว่าจะเป็นเพจ ลูกทุ่งนะครับที่เป็นเพจดัง ก็ไป นะครับตีข่าวเรื่อง น้องอ๊ะอายนะครับผลงานเพลงใจเสาะบนเกาะนาคีนะครับ ก็ถือว่า แฟนคลับ FC ก็ ร่วมพลังกันเนาะครับให้ น้องอ๊ะอายเพลงนี้นะครับให้ติดหนึ่งมาแรง1วัน1ล้านวิวนะครับก็เป็น พลังแรงใจจากแฟนคลับ FC นี่แหละเนาะ ก็ถ้าเบิ่งว่าจะเป็นจังใดนะครับก็ขอให้ เป็นไปตามเป้าก็แล้วกันเนาะครับก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นผลงานเพลงที่2ที่เป็นสไตล์เรื่องหมอลำนะครับซึ่งเป็นเด็กน้อยวัย11ปีแต่ว่าร้องหมอลำแล้วนะครับพี่น้องก่อนหน้านี้ก็คือหลานย่างามบ่กับซิงเกิลแรกก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับพอมาซิงเกิลที่2ก็ บอกเลยว่า หลายๆคนเองก็ จับตามองนะครับแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งเป็นที่น่าสนใจคือว่านั่นแหละครับเพลงนี้ หลานย่างามบ่ ก็เป็นผลงานเพลงแรก นะครับเพลงนี้ก็เป็นที่2นะครับซึ่งเป็นการ แต่งโดยออกจากปลายปากกาอาจารย์บิ๊กภูมิดินทร์นะครับซึ่งเป็นอาจารย์มือทองที่แต่งเพลงให้หลายๆเพลงในยุคนี้นะครับมียอด วิวถล่มทลายแล้วก็ โอ้โหปังมากๆสำหรับผลงานเพลงหลายๆเพลงก็บ่ว่าจะเป็น ฮอยใจบั้งไฟแสนฮอยกอดผู้ยอดรวยนะครับเอิ้นฮักนางเอกน้อยแล้วก็อีกหลายๆเพลงครับที่ได้ออกจากปลายปากกาของอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะครับ แล้วก็เพลงใจสอบบนเกาะนาคีก็มีผู้เรียบเรียงผู้ทำเพลงก็คืออาจารย์สวัสดิ์สารคามนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ โอ้โหหลายๆคนน่าจับตามองแต่ได้ฟังเพลงแล้วนะครับบางช่วงบางตอนก็โอ้โหขนลุกครับไปตามๆกันถือว่าเพลงนี้เป็นเพลงน่าสนใจนะครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์ใน MV เป็นจังไดแน่ก็ คอยติดตามกันนะครับว่ากันว่านะ ผู้ลางคนนี่รอจะปั่นวิวแล้วนะครับพี่น้อง ใจจดจ่อรอวันที่21ก็แล้วกันเนาะครับพี่น้องกลับไปให้กำลังใจกันได้หลายก็แล้วกันนะครับผลงานเพลงนี่นะครับ มื้อนี้บ่าวเอก็มาฝากนะครับ ข่าวสาระดีๆนะครับมาฝากมาต้อนพี่น้องมื้อนี้นะครับ กะพ้อกันในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ